เร็ว
Birthday to you. Happy birthday to you เข้าไปโหลด
เออ อืม
Happy birthday, happy birthday,
เอาลองแห้งๆนี่แบบล่ะบัดลองลิ้นมาลองดิ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อืม
Happy birthday to you.
แต่ร่องอย่าลืม
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday.
ยู
เก่งมาก
เปล่าวันนี้
เอา
โอ้ย
ลูกบนว่าเป่าน้ำลายใส่คนกินแล้วล่ะเนาะ
ไหน ไหน เป่าไหม
เอาเป่าเลย
เป่าอีกเป่าอีก
อย่าเอาน้ำลายลงนะ
เป่าให้ฮอด อืม เอา
เฮ้ย
เออเป่าอีก
อืมเป่าอีก นั่น
มาแล้ว
<laughs> เก่งก็ตบมือตบมือ
อ่าตัว
ย่าให้ของขวัญวันเกิด
เป็นเด็กดีนะคะว้าว
ของขวัญวันเกิดลุงไม่ให้อย่าเอาให้
ขอบคุณค่ะหรือยัง
อืม
ขอบคุณค่ะคุณย่าหรือยัง
ขอบคุณค่ะถือเร็วถือจ้า
ขอบคุณค่ะ
อืม
จ๋า เค้กน่ารักไหมลูก สวยไหม
มีหมีด้วยหมีนอนหลับหมีไม่ตื่นเลย
อืม อืม
โอ้มีนอนหลับ มีนอนหลับในดงดอกไม้ยังไม่ตื่นเลย
นี่ที่มี นอนหลับ
อ้าว มึงเป็นหมีได้จังไดกู
พี่ได้ดิมีได้